ปฐมกาลบทที่ 25 อับราฮัมแต่งงานกับนางเคทูรา อับราฮัมได้ภรรยาอีกคนหนึ่ง ชื่อเคทูรา นางให้กำเนิดบุตรหลายคนแก่ท่าน ชื่อ ซิมราน โยกชาน เมดาน มีเดียน อิชบาก และชูอา โยกชานได้ให้กำเนิดเชบาและเดดาน บุตรชายของเดดานคือ อัสชูริม เลทูชิม และเลอุมมิม บุตรชายของมีเดียน คือเอฟา เอเฟอร์ ฮาโนค อาบิดา และเอลดาอา ทั้งหมดนี้เป็นบุตรหลานของนางเคทูรา อับราฮัมมอบทุกสิ่งที่ท่านมีแก่อิสอัค แต่อับราฮัมให้ของขวัญแก่บุตรหลานของพวกภรรยาน้อยของท่าน เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านให้พวกเขาแยกไปยังอิสอัค ท่านให้พวกเขาแยกไปจากอิสอัคบุตรชายของท่านไปทางทิศตะวันออกยังดินแดนตะวันออก มรณกรรมและการฝังศพของอับราฮัม อายุของอับราฮัมคือ 175 ปี อับราฮัมสิ้นใจเมื่อแก่หง่อมแล้ว เป็นคนชรามีอายุมาก และถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่าน อิสอัคและอิชมาเอลบุตรชายทั้งสองของอับราฮัมก็ฝังท่านไว้ในถ้ำมักเปลา ในนาของเอโฟรนบุตรชายของโสฮาคนฮิตไทต์ซึ่งอยู่หน้ามัมเร เป็นนาที่อับราฮัมซื้อมาจากคนฮิตไทต์ พวกเขาก็ฝังอับราฮัมไว้ที่นั่นให้อยู่กับซาราภรรยาของท่าน อยู่มาหลังจากที่อับราฮัมสิ้นชีวิตแล้ว พระเจ้าทรงอวยพรแก่อิสอัคบุตรของท่าน อิสอัคอาศัยอยู่ที่เบเออร์ลาไฮรอย เชื้อสายของอิชมาเอล ต่อไปนี้เป็นลำดับพงศ์ของอิชมาเอล บุตรชายของอับราฮัมซึ่งเกิดจากนางฮากาคนอียิปต์สาวใช้ของซารา ต่อไปนี้เป็นชื่อบรรดาบุตรชายของอิชมาเอลตามลำดับการเกิดคือ เนบาโยธบุตรหัวปีของอิชมาเอล เดดา อัดบีเอล มิบสัม มิชมา ดูมา มัสสา ฮาดัด เทมา เยทู นาฟิช และเคเดมา คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของอิชมาเอล ชื่อเหล่านี้เป็นชื่อของพวกเขาตามหมู่บ้าน และตามค่ายของพวกเขา เจ้านาย12คนตามเผ่าของเขา ในวงเล็บ อายุของอิชมาเอลคือ137ปี อิชมาเอลสิ้นใจ และถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขา พวกเขาอาศัยอยู่ตั้งแต่ฮาวิลาจนถึงชู ซึ่งอยู่หน้าอียิปต์ไปทางอัสซีเรีย เขาอาศัยอยู่ตรงหน้าพี่น้องทั้งหมดของเขา กำเนิดและวัยหนุ่มของเอซาวและยาโคบ ต่อไปนี้เป็นลำดับพงศ์ของอิสอัคบุตรชายของอับราฮัม คืออับราฮัมเป็นบิดาของอิสอัค อิสอัคมีอายุ40ปี เมื่อท่านได้ภรรยา คือเรเบคาบุตรหญิงของเบทูเอล คนอารัมชาวเมืองปัดดานอารัม น้องสาวของลาบันคนอารัม อิสอัคอธิษฐานต่อพระยาเวห์เพื่อภรรยาของท่าน เพราะนางเป็นหมัน พระเจ้าประทานตามคำอธิษฐานของท่าน เรเบฮาภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์ ทารกทั้งสองก็เบียดเสียดกันอยู่ในครรภ์ของนาง นางจึงพูดว่า ถ้าทุกอย่างดีอยู่ ทำไมฉันเป็นอย่างนี้ นางจึงไปทูลถามพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสกับนางว่า ชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า และประชาชนสองพวกเกิดจากเจ้าจะต้องแยกกัน พวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่งที่จะรับใช้น้อง เมื่อกำหนดคลอดของนางมาถึงแล้ว ก็มีลูกแฝดอยู่ในครรภ์ของนาง คนแรกคลอดออกมาตัวแดงมีขนอยู่ทั่วตัว เขาจึงตั้งชื่อว่าเอซาว ภายหลังน้องของเขาก็คลอดออกมา มือของเขาจับส้นเท้าของเอซาวไว้ เขาจึงตั้งชื่อว่ายาโคบ เมื่อนางคลอดลูกแฝดนั้น อิสอัคมีอายุได้60ปี เอซาวขายสิทธิอุดหัวปี เมื่อเด็กชายทั้งสองนั้นโตขึ้นแล้ว เอซาวก็เป็นพรานที่ชำนาญ ฝ่ายยาโคบเป็นคนเงียบๆ อยู่ในเต็นท์ อิสอัครักเอซาวเพราะท่านรับประทานเนื้อที่เขาล่ามา แต่นางเรเบคารักยาโคบ วันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่ เอซาวกลับมาจากท้องทุ่งหิวจัด เอซาวพูดกับยาโคบว่า ขอให้ฉันกินของแดงนั้น ของแดงนั้นน่ะ เพราะฉันหิวจัด ในวงเล็บ เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อว่าเอโดม ยาโคบว่า ขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันวันนี้ก่อนสิ เอซาวว่าดูสิ ฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว สิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ฉัน ยาโคบว่า สาบานให้ฉันก่อน สาบานให้ฉันวันนี้ก่อน เอซาวจึงสาบานให้และขายสิทธิบุตรหัวปีของเขาแก่ยาโคบ ยาโคบจึงให้ขนมปังและถั่วแดงต้มแก่เอซาว เขาก็กินและดื่ม แล้วลุกไป ดังนี้เอซาวก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของเขา ปฐมกาลบทที่ 26 อิสอัคกับอาบีเมเลค อยู่มาเกิดการกันดารอาหารในดินแดนนั้น นอกเหนือจากการกันดารอาหารครั้งก่อนในสมัยอับราฮัม อิสอัคไปยังเกรา ยังอาบีเมเลคพระราชาแห่งชาวฟิลิสเตีย พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ท่านและตรัสว่า อย่าไปอียิปต์เลย อาศัยในแผ่นดินซึ่งเราจะบอกแก่เจ้าเถิด อาศัยอยู่ในดินแดนนี้ แล้วเราจะอยู่กับเจ้าและอวยพรเจ้า เพราะว่าเราจะให้ดินแดนเหล่านี้ทั้งหมดแก่เจ้า และแก่เชื้อสายของเจ้า เราจะทำให้คำสาบาน ซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้กับอับราฮัมบิดาของเจ้านั้นสำเร็จ เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้นดังดาวบนฟ้า และจะให้ดินแดนเหล่านี้ทั้งหมดแก่เชื้อสายของเจ้า ประชาชาติทั้งหมดในโลกจะได้รับพรเพราะเชื้อสายของเจ้า เพราะว่าอับราฮัมเชื่อฟังเรา และรักษาคำกำชับ และรักษาคำกำชับ คำบัญชา กฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติของเรา อิสอัคจึงอาศัยอยู่ในเกรา เมื่อคนเมืองนั้นถามท่านเรื่องภรรยาของท่าน ท่านจึงว่า เธอเป็นน้องสาวของข้าพเจ้า เพราะท่านกลัวที่จะพูดว่าภรรยาของข้าพเจ้า คิดไปว่าไม่อย่างนั้นแล้วคนเมืองนี้จะฆ่าเพื่อแย่งเอาเรเบคา เพราะว่านางสวยงาม เมื่อท่านอยู่ที่นั่นนานแล้ว อาบีเมเลคกษัตริย์ชาวฟิลิสเตีย ทรงมองตามช่องหน้าต่าง เห็นอิสอัคกำลังเล้าโลมเรเบคาภรรยาของท่าน อาบีเมเลคจึงทรงเรียกอิสอัคมาเข้าเฝ้า และตรัสว่า นี่แน่นางเป็นภรรยาของเจ้าแน่ๆ ทำไมจึงพูดว่าเธอเป็นน้องสาวของข้าพระบาท อิสอัคทูลพระองค์ว่า เพราะข้าพระบาทคิดว่าไม่อย่างนั้นข้าพระบาทจะตายเพราะนาง อาบีเมเลคตรัสว่า เจ้าทำอะไรแก่พวกเราอย่างนี้ ประชาชนคนหนึ่งอาจจะไปนอนกับภรรยาของเจ้าง่ายๆ แล้วเจ้าจะนำความผิดมาสู่พวกเรา อาบีเมเลคจึงทรงบัญชาประชาชนทั้งปวงว่า ใครแตะต้องชายคนนี้และภรรยาของเขาจะต้องตายแน่ อิสอัคหว่านพืชในดินแดนนั้น ในปีเดียวกันก็เก็บผลได้100เท่า พระยาเวห์ทรงอวยพรท่าน อิสอัคก็ร่ำรวยและมั่งมีขึ้นเรื่อยๆ จนท่านเป็นคนมั่งคั่ง ท่านมีฝูงแกะ ฝูงโค และมีบริวารมากมาย ชาวฟิลิสเตียก็อิจฉาท่าน ในวงเล็บ ชาวฟิลิสเตียได้อุดและเอาดินถมบ่อทุกบ่อ ซึ่งคนใช้ของบิดาท่านขุดไว้ในสมัยอับราฮัมบิดาของท่าน อาบีเมเลคตรัสกับอิสอัคว่า ไปเสียจากเราเถิด เพราะเจ้ามีกำลังมากยิ่งกว่าพวกเรา อิสอัคจึงออกจากที่นั่นไปตั้งค่ายอยู่ที่ลำห้วยเกราและอาศัยอยู่ที่นั่น อิสอัคขุดบ่อน้ำซึ่งขุดไว้ในสมัยของอับราฮัมบิดาของท่านอีก เพราะหลังจากอับราฮัมตายแล้ว ชาวฟิลิสเตียก็ถมเสีย แล้วท่านก็ตั้งชื่อตามชื่อบิดาของท่านตั้งไว้ แต่เมื่อคนใช้ของอิสอัคขุดในหุบเขาและพบน้ำพุที่นั่น คนเลี้ยงสัตว์ของเกราก็มาทะเลาะกับคนเลี้ยงสัตว์ของอิสอัค กล่าวว่า น้ำนั้นเป็นของเรา ท่านจึงเรียกชื่อบ่อน้ำนั้นว่าเอเสก เพราะพวกเขามาทะเลาะกับอิสอัค แล้วพวกเขาก็ขุดบ่อน้ำนั้นอีก แล้วพวกเขาก็ขุดบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง และทะเลาะกันอีกเรื่องบ่อน้ำนั้นด้วย ท่านจึงเรียกชื่อบ่อน้ำบ่อนั้นว่าซิตนา ท่านย้ายจากที่นั่นไปขุดอีกบ่อหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องบ่อน้ำนั้น ท่านจึงเรียกชื่อบ่อน้ำนั้นว่าเรโฮโบธ กล่าวว่าเพราะบัดนี้พระยาเวห์ทรงให้เรามีที่กว้างและเราจะเกิดผลในดินแดนนี้ อิสอัคก็ออกจากที่นั่นไปยังเบเออร์เชบา พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ท่านในคืนนั้นตรัสว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้าและจะอวยพรเจ้า และทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้น เพราะเห็นแก่อับราฮัมผู้รับใช้ของเรา ท่านจึงสร้างแท่นบูชานั่น และนมัสการออกพระนามพระยาเวห์และตั้งเต็นท์ของท่านที่นั่น คนใช้ของอิสอัคขุดบ่อน้ำบ่อหนึ่งที่นั่นด้วย ฝ่ายอาบีเมเลคออกจากเกราพร้อมกับอาฮุสซัสพระสหายของพระองค์ กับฟีโคผู้บัญชาการทหารของพระองค์ไปหาอิสอัค อิสอัคถามเขาทั้งหลายว่า ทำไมท่านจึงมาหาข้าพเจ้า เมื่อท่านเกลียดชังข้าพเจ้าและขับไล่ข้าพเจ้าไปจากท่าน พวกเขาตอบว่า เราเห็นชัดแล้วว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่าน เราจึงว่าขอให้มีสัตย์สาบานระหว่างท่านกับเราทั้งหลาย และขอให้เราทำพันธสัญญากับท่าน เพื่อว่าท่านจะไม่ทำอันตรายเรา ดังที่เราไม่ได้แตะต้องท่าน และไม่ได้ทำสิ่งใดแก่ท่านเว้นแต่ความดี และได้ส่งท่านไปอย่างสันติ บัดนี้ท่านเป็นผู้ที่พระยาเวห์ทรงอวยพร อิสอัคจึงจัดงานเลี้ยงให้แก่พวกเขา และพวกเขาก็ได้กินและดื่ม เมื่อรุ่งเช้า ทั้งสองฝ่ายก็ตื่นแต่มืด และทำสัตย์สาบานต่อกัน อิสอัคส่งพวกเขาไป พวกเขาก็จากท่านไปอย่างสันติ ในวันนั้นเองคนใช้ของอิสอัคมาบอกท่านถึงเรื่องบ่อน้ำซึ่งเขาได้ขุดและกล่าวแก่ท่านว่า เราพบน้ำแล้ว ท่านเรียกบ่อน้ำนั้นว่าชิบา เมืองนั้นจึงมีชื่อว่าเบเออร์เชบาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเอซาวมีอายุ 40 ปี เขารับยูดิธบุตรหญิงของเบเอรีคนฮิตไทต์และรับบาเซมัทบุตรหญิงของเอโลนคนฮิตไทต์เป็นภรรยา หญิงเหล่านั้นทำให้ชีวิตอิสอัคและนางเรเบคาขมขื่น